ถ้าเราเป็น
เนี่ยกติกาฟังกติกานะ กติกาก็คือใครเป็น impostor ต้องไปนับหนึ่งถึงสิบก่อน แล้วก็หาค่า
ต้องบอกก่อน
ต้องบอกก่อน เสร็จแล้วต้องนับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ตามค่าเลย
เฮ้ยแต่มี impostor
คนคนอื่นจะแอบคนอื่นจะแอบ
ใช่
ใช่
โอเคหนึ่ง
เฮ้ยแต่มี impostor สองคน
โค Crewmate
เฮ้ยมาขอนั่งนี่
Crewmate Crewmate มีทาง Crewmate มีทางเดียวคือต้องทำ quest ให้หมด ส่วน impos
อ๋อคือแบบนี้เราต้องหาคนนี้ให้เจอ
ส่วน impostor ต้องฆ่าให้หมด แค่นั้น
แต่คนไหนเจอศพที่ต้องดูก่อน
ไอ้นี่คือ
อ่ะ
ไอ้นี่วิ่งได้หมดเลยใช่ไหม
ฟัง ห้าม sabotage ห้าม report และก็ห้ามมุดท่อ แค่นั้น
ห้ามสบายห้าม report
ห้าม sabotage ห้าม
อ๋อคือห้ามปิดเครื่อง
ห้ามกดปุ่มด้วยห้ามกดปุ่ม
ห้ามห้ามห้าม report ห้าม sabotage แล้วก็ห้ามมุดท่อแค่นั้น
คือฆ่าได้อย่างเดียว วิ่งไปฆ่าอย่างเดียว
ใช่ ห้ามมุดท่อ
ใครเป็น impostor ก็บอกเลยใช่ไหมท่าน
บอกเลย โอเค เริ่มเลย เดี๋ยวตานี้เราเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนสามตาแล้วเดี๋ยวเป็นแบบอื่น
ดูกันได้ไม่ได้เลย
ดูกันไม่ได้ถูกต้อง
แต่ว่า impostor ก็บอกใช่ไหมถ้าเป็น เนี่ยเป็น
ใครเป็นอ้าว
อ๋อสองคนนี้พอดีเลย
อ้าวนับหนึ่งนับหนึ่งถึงสิบนับหนึ่งถึงสิบ
เมื่อตาที่แล้วเขาก็เป็นกับไอ้นี่
นับหนึ่งถึงสิบ
ไปเลยแอบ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 
สองสามสี่
มีทำทางเร็ว
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตอนนี้เล่นในโหมดซ่อนแอบนะครับทุกคน
impostor นี่พอเปิดมาแล้วมันมันมันดับ
ใช่ไงมันมันจะ
ค่ะ
นั่นแหละ
ไม่
ให้ซ่อนแอบไง
อุ้ยอุ้ยเจอศพ
ไอ้ยา
ไอ้ตามเร็วไอ้ตามเร็ว
ทางเลยทำทาง
เอาเร็วเร็วเร็ว
มาดิมาดิมาดิ
ดูแล้ว
ไปห้องนู้น
ทางเดียวที่จะหาเจอก็คือต้องไปดักพิทักษ์
ไม่ใช่
อ๋อนี่เจอศพแล้ว
ไอ้เชี่ย quest ยาวด้วย
เร็วเร็ว
โอ้ศพ
พูดได้พูดได้ พูดได้
โอ้โห
เพราะว่าไม่ใช่การ
สีชมพูเดินผ่านไปอย่างไร
พูดได้พูดได้
เฮ้ยใช่เหรอ
โหตายตายคนแรกเลย
ฟอร์เวอร์
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ฟาร์เมอร์โอ้โหศพ
สามสิบวิเลยเหรอ
โอ๊ยโอ๊ย
ไอ้แม่ไอ้แม่
มันมีโลสามสิบวิอ่ะ
ก็เรื่องธรรมดาของการซ่อนแอบก็อย่างนี้แหละสามสิบวิ
ก็ผมหา
ตอนนี้โอ้โหเหลือ quest เดียวครับผม แล้วก็เดี๋ยวอ้าว
จบเกมก่อน
เพราะว่า เพราะว่า crewmate
ฆ่าหมดก่อน
เพราะว่า crewmate สองคน impostor สองคนก็ชนะแล้ว ไปแล้วครับ ตานี้ ใครเป็น
โอ้ยไม่ใช่
โอ้ย
สองตาติด
เตอร์
สามสามแล้วสามแล้ว
สามตาติด
นับหนึ่งถึงสิบ
ตามไปตามตามไปตาม
สองสามสี่ห้า
เฮ้ยไม่เป็นไรเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยเป็น
แปดเก้าสิบ
เดี๋ยว
เมื่อกี้ตกใจหมดไอเตอร์มันดังอยู่เลยไอเตอร์ของพี่เกล
อุ้ย
ภารกิจลูก
มึงมาช่วยกูก่อนกูอยู่กับไอ้มิเกลไอ้เหี้ยอ้าอ้าไอ้เหี้ย กูทำไม่อยู่ Oh no เฮ้ย เฮ้ยสงกรานต์ระวังสงกรานต์ระวังสงกรานต์สงกรานต์
เฮ้ย
อุ้ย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 ไอ้ อุ้ยอุ้ยสองคนตี
ไอ้เหี้ยจี
เจอเจอเจจะเป็นฟาเวอร์
ไอ้เหี้ยจี
ไอ้เหี้ยจี ไอ้เหี้ยจี
โอ้โห
เร็วทำภารกิจ ทำภารกิจเร็ว
นี่กำลังทำอยู่กำลังทำอยู่
โอ้ยนึกว่า เรานึกว่า
อุ้ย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 เอ้า
เรียบร้อย
โอ้อะไรวะ
โอ้ไอไอฟาเวอร์
ด่านนี้มันเทียบโคตรน้อยเลย
เออไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวกี่เดี๋ยวกี่สร้างห้องเดี๋ยวกี่สร้างห้อง เริ่มแล้วครับ
เปลี่ยนแล้วสีเดิมเนี่ย
น้องเป็นสีเขียวเข้ม
ใครเราเป็นครับผม
สงกรานต์พี่ต้อง
ไอ้เหี้ยเป็นอีกแล้ว
ข้าวไปด้วยกันหิวข้าว
มามามาอยู่
เอ้ยสวยพี่กิตสวย
สวยครับ สวย
เฮ้ยเราเพื่อน
ใครมี quest ตรงนี้
กูกลายเป็นสีน้ำเงินอีกแล้วนี่
อ่ะหมดแล้วนะหนึ่งหรือยังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป ไปเลย โอ้โห ตอนนี้นะครับ
นึกว่าเล่น อาร์ วี
เอาเอา อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ เมื่อกี้เจอตัวอะไรนะ
ตั้งเล่นยังไงเนี่ยทำไม่ค่อยเป็น
ดึงดึงเนี่ยกูอยู่ข้างมึง
ใครอยากฆ่าหนูก่อนนะหนูกำลังทำ quest อยู่
สวัสดีครับผมเรียบร้อย
ขอบคุณที่ค่ะเราจะได้เดินทะลุได้สักที
มาของพีซ
เราจะได้หา
เฮ้ย impostor เรา impostor
power
ด้วยไอ้เหี้ยไม่ใช่ impostor
จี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 
ไอ้เจว่าไงเจ
เอ้ย
อย่าฆ่าหนูก่อนได้ไหม
ได้
เกลใส่ที่เกลออกดิ กี
เดี๋ยวใครเป็นนะ
อ้าว
อ้าวที่ทำภารกิจอยู่
ตูดอ่ะขอขอนั่งได้ไหมเจ็บตูดมากเลย
กูเชียร์แล้ว
เจ็บตูดมากเลย
ขอเจ็บตูด
โห
ผมไม่ได้เป็น
โอ้ต้องเป็นอีกแล้วกับ
เป็นเช่นเดิม
เฮ้ยสตังค์มาด้วยสตังค์
เอาพี่เกด
ไอ้เต้าโบ
ก่อนได้ไหมเตะมันออกเตะเตอร์ออก
เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
ไปดิ ไทเตอร์ไปอีกรอบเตะมันออกเลย ไม่ใช่
สงสัยทุกคนใจร้อน
อุ้ยฟาเวอร์ตกใจหมด
อ้าวก็รู้ตกใจได้ไงหนูเป็นสีอย่างเนี้ยไม่ไหวแล้วกับ
เฮ้ยจีจี้เราก็จีจี้
เอาวิกฤตมา
เอาดีอยู่ข้าว
ไอ้ดีเร็ว
ไม่ไม่มีใครหรอก
เมื่อกี้มันเจเจ
มานี่มานี่มานี่
เธอไปปิดประตูเร็วปิดประตู
น่าจะดี
ปิดประตูนานยังวะ
อู้รูดบัตรแก๊ป
โอ้ไอ้หยา
เฮ้ยไม่ได้ดิ เร็วๆทุกคน
ไหนวะ
ช้าไป
แล้วมาใกล้
มา
จี
เร็วเร็ว
Oh no. Oh no. Oh no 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 no.
เฮ้ย
ขออย่าฆ่าหนู
เฮ้ยไม่มีการขอเลย
ไม่มีการขอกิดกิดฆ่าคนไหนก็ฆ่าคนนั้น
ร้องวอนวอน
เบอร์เบอร์นี่เกลกรีดโคตรดังเลย เอาจริงแล้วนะรอบนี้ใครใคร
เออตั้งแต่คลิปที่แล้วอ่ะตั้งแต่คลิปที่แล้วอ่ะ กรีดอย่างดัง เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
เออเธอกรีดมากที่สุด นี่เกลอะไรกรีดมากสุดเร็ว
เอ้า
เอาแล้ว
หิวข้าวอย่าเพิ่งล่อมาตรงนี้นะหิวข้าว
จีจีอยู่ในห้องกู เอาสวัสดีสีชมพู
อยู่เล่อยู่เล่
กลัวมากเลย
ทำท้ายเสร็จแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่สีชมพูระวังไอเตอร์ไอเตอร์มันฆ่าทะลุกำแพงได้อะ จริง มันอยู่ชิดกับกำแพงที่ พี่แกก็เคยดูนะ
ขอแอบก่อนขอแอบก่อน
โอ้โหพี่ตังวิ่ง วิ่ง อย่า
ทำซักเสร็จแล้วเราก็แอบ
ตายแน่พี่ตัง นั่นไอเตอร์มันมาแล้วแต่มันเอาคนเดียวก็
เฮ้ยท้าใครยังไม่เสร็จ
ไม่ไม่ไม่
สงกรานต์ทำท้าให้เสร็จเร็ว
โหยตอนนี้ทุกคนคือเกรดเกือบจะหมดแล้ว ต้องรีบฆ่าแล้ว
ผีเร็วผี
เฮ้ยทำไม
มิเกลเร็วของมิเกล
พี่เกลเร็วทำทักเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาถ้าสงกรานต์ไม่มีลูกมันหายไปไหน
สงกรานต์ทำเสร็จแล้วยัง
ยังนี่ถ้ามันไม่รู้อยู่ไหน
เอามาดูดิ
ตอนนี้ต้องให้คนช่วย เมื่อกี้มีปัญหานิดนึง
แกไม่เนียนเลยพี่เกลตาย
มันปิดไฟอยู่
ไม่สทัศนวิสัยของ impostor มันมันน้อย
เฮ้ยจีจีจี
เฮ้ยเมื่อกี้เฮ้ย โอ้เอาทำได้ไงอ่ะเอ้า ทำได้ไงหลุด
มันเป็นสุด รูดแบบนั้นต้องรูดไปซ้ายขวาซ้ายขวาเร็วๆแล้วก็ปล่อย
ตรงนั้นทำแบบนี้นะลุยอีได้แล้ว
จ้าจ้าจ้า
รีบทำเร็วรีบ
สงกรานต์ทำเสร็จแล้วยัง
กิดฆ่าแล้วหนึ่งกิดฆ่าแล้ว
เร็วเร็วใครนี่เร็วใคร
ตอนนี้เราฆ่าแล้วสองตบ
เรือของสุการ
อัพโหลด อัพโหลด อัพโหลด
ไอ้ยังไม่เสร็จยัง
รอ
ผ่านเดียวไม่ไหน
เพชรสงกรานต์หรือกี่อันแล้ว ผมไม่เกี่ยวหมดแล้ว
เร็วเร็วเฮ้ยกูมาดูอีกคน
ไอ้เจฆ่าแล้วอีกคนนึงจะชนะแล้ว <laughs> ฆ่าอีกคนนึงชนะเลยฆ่าอีกคนนึงชนะเลย
ขึ้นไปเลย
นี่เกมกด
เร็วเสร็จยังไอ้เหี้ย
หมดแล้ว
เร็ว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 
ตรงนั้นอ่ะตรงนั้นอ่ะ
ทำ quest หมดแล้วค่ะ
มันทำยังไงนี่
อ๋อเนี่ย
อยู่อ่ะ
ได้
ไปแอบ
รู้เปล่าใครเสร็จก่อน
ไปแอบอยู่ด้านหลัง
ผมไปทำห้องอูทูและคุณเมื่อกี้ผมเห็นคุณอ่ะยืนตรงนี้ ผมก็เลยไปฝั่งข้างบน
เหมือนมาอยู่กลางแดดอ่ะ
ผมเป็น
เอ้า
ผมเป็นกับเด็กโง่
ไอ้ตัง
ไอ้เตอร์โง่
ไอ้เตอร์เป็นอีกแล้ว
นี่ตามมานั่งนี่ตามมานั่งนี่
เดี๋ยว
เหี้ยมันเพื่อนกันตลอด
เริ่มมาครับหนึ่ง
เดี๋ยวใครมี quest ตรงที่เกิด
พี่ตะวันสีอะไร
เอาไม่ได้ไม่ได้อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พี่ตะวันสีอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึง
ตามหนูมา
กดคิวเลยได้ไหมเนี่ย
ได้เลยฆ่าฉันเลย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิยังไม่นับหนึ่งถึงสิบเลยเอาไอ้เตอร์แล้วมึงกดทำไมเนี่ย
หนึ่ง
สอง
อ้าวไอเตอร์
สี่ห้าหก
ส่งกันทำ quest อยู่ไอเตอร์มันหักคอ
เก้าสิบไอ้เตอร์แล้วมึงยังไม่นับหนึ่งถึงสิบเลยมึงโง่ปะเนี่ย
สิบแล้วอะไรโกงมาก
ตอนนี้นะครับคือแบบโอ้โห
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
ร้อนมากเอมมัน
นี่เหงื่อไหลหมดเลย
ไอ้ก็เปิด เปิดกระจกจะได้ระบายแล้วปิดแอร์อย่างนั้นน่ะไม่งั้น
ยุงเข้า
อากาศ
เตอร์โกงหมด
ตอนนี้ต้องให้
ไม่หมดเลยนะที่คนแอร์อยู่
ตอนตอนนี้ต้องให้พ่อบ้านสายช่างมาจัดการเรื่องแอร์นะครับ
หมดอยู่นะ
ตอนนี้ต้องให้สายช่างมาช่วยนะครับ ก็คือแอร์มันมีปัญหานิดนึง
สองคนเลว
ไม่ถ้าอย่างนี้
เตอร์เล่นโกไม่ออก
มันมีสูตรอยู่
อยู่ไหนอะสงกรานต์ตายเร็ว
โอ้โห
สงกรานต์ไปทำ
ใครใครเป็นสีอะไรนะนะ อ้าว report ทำไม
ใครอะใคร report
ขยับขยับนิดนึง
เด็กโง่
ไอ้เตอร์แล้ว report ทำไม
อ่าใครรอบนี้ รอบนี้ใคร report อ่ะรอบนี้คืออันนั้นก่อน ถ้ารอบนี้ใคร report เราบทออกเลย
skip skip
skip skip นะจ๊ะ
เออสังหารอีกแค่ตัวเดียวก็ชนะแล้วเหมือน
เออว่ะ
ก็เบอร์เตอร์มันฆ่าก่อนจะนะเลย
เออกด skip โหวตเลย
ไอเกียว skip เล่น
อีกคิวเดียวเตอร์อีกคิวเดียว
ตอนนี้ทุกคนคือแบบ
คิวเดียว
ตอนนี้สถานการณ์คือแบบโอ้โหยไป นับหนึ่งถึงสิบใหม่นะครับ
ด้านนอกเย็นกว่า
เอานับหนึ่งหน่อยครับหนึ่งสอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแป เก้าสิบมันเร็วไป
โอ้โหเสียงอย่างดัง
quest หนูเสร็จแล้ว แล้วไอ้ยาก็สีแดงเดินเออยืนเอออยู่สีแดงเล่นเป็นไหมอ่ะเล่นเป็น
เรียบร้อยเรียบร้อย
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เปิดนั้นเลยเบเกอร์ตอนนี้
เออเป็นไหม
สวยแล้วตอนนี้กูก็ได้เป็นแล้ว
เอาไว้
เป็นตอนนี้เป็น
ตอนนี้
คนที่ไม่ได้เป็นสองคนได้เป็นทั้งคู่เลย
พี่น้องกันอย่าเพิ่งนับ
เน่เน่เน่เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนนี่คือคู่รัก คู่รัก คู่รักในครอบครัว
ส่งมานับครบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่โกสุกะ
คู่นี่มันคู่รักในครอบครัวนี่
ติวเตอร์กินข้าวไหมลูก
ไม่
ตะวันกินข้าวไหมไม่กิน
เจ็ด
กินเลยตัง
เก้าสิบเอา
เดี๋ยวไปกินครับ
เป็นกับใครอะ
ตอนโอ้โหฆาตกรคู่รักเลย คู่รักสงกรานต์กับนั้น
พี่ตังพี่น้องกัน
ตายเฮ้ยตายแล้ว
อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เหมือน
กว่าจะทัก
เกมนี้นะมันจะจบง่ายได้เลย
พี่กิต
ไว้ก๊อตกับเรานี่แหละจะเป็นคู่โหดเพราะว่าเราเล่นกันบ่อยแล้ว ไม่
เหมือนว่าจะมีคน
ไว้ไว้ก๊อตสงกรานต์เราแล้วก็บิเกลเคยผ่านมาแล้ว
ยังอ่ะพี่ตังไปดักอีกห้องห้องนึงเลยเหรอมาอีกห้องนึง
ฮ่าฮ่าข้าเจอคนแล้ว
หนีเร็วครับ
แป้ง
แป้ง
เฮ้ยดูมีคนมามีคนมาฆ่าดิฆ่า
ฆ่าอีกคนฆ่าฆ่าอีกคนหนึ่งชนะฆ่าอีกคนหนึ่งชนะฆ่าฆ่าอีกคนหนึ่งชนะเลย
ทำภารกิจ
เร็วเร็ว
เบาๆหน่อยเบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
ทำภารกิจได้หมดทำภารกิจได้หมดแล้ว
ทำไมถึง
ตอนนี้ สีส้ม สีส้ม ใครสีส้ม
เรา
ภารกิจหมดแล้ว
สีสีน้ำเงินสีน้ำเงินตากอตีสีน้ำเงินดีกว่าครับ มาดูกล้องวงจรปิดเหรอครับ
ใครดู
เนี่ย
พี่ตัง
แจ๋วเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบต้า
เสร็จแล้ว
ชาบชาบ
กูอยู่ห่างกันสงกรานต์เดียวนี่แหละไม่ฆ่ามัน
ไม่หนูทำ quest อยู่ดีๆเก็บต้องไม่ได้
เก็บตัวไม่ได้
เก่งอ่ะเออ
เออผมเป็นไข่ดาว
อ่ะใครจะเปลี่ยนชุดอะไรก็เชิญนะ